สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับภาษาไทยตอนกว่าจะเป็นประโยค นักเรียนอาจจะเคยผ่านการแต่งประโยคมาบ้างแล้ว แต่แท้จริงแล้วประโยคที่เราแต่งนั้นเป็นประโยคจริงๆหรือเปล่า ประโยคที่จริงแล้วหมายความว่าอย่างไร ประโยคคือการนำคำมาต่อกันให้ได้เป็นข้อความที่มีใจความที่สมบูรณ์สื่อความหมายได้ชัดเจนว่าใครกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างถึงจะเป็นประโยคได้ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ โดยประโยคที่เราจะเรียนในวันนี้เรียกว่าประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนจะประกอบด้วย หนึ่ง ภาคประธาน สอง ภาคแสดง ภาคประธานคือคำที่ทำหน้าที่เป็นผู้กระทำ โดยคำนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้คำประเภทคำนามและคำสรรพนามนั่นเอง โดยประธานสามารถเป็นได้ทั้งคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ก็ได้ค่ะนักเรียน ส่วนภาคแสดงคือคำที่ใช้แสดงการกระทำของประธานนั่นเอง คำเหล่านี้นะคะ เราจะใช้คำกริยานะคะ อย่างเช่น กิน เดิน นั่ง นอน ยืน เป็นต้น เมื่อเรามีคำที่ต้องการแล้ว การที่จะมาเป็นประโยคได้นั้น จะต้องเป็นประธานและกริยานำมาเชื่อมต่อกันให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเมื่อนำคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานและคำที่ทำหน้าที่เป็นกริยามาต่อกันแล้วจะสามารถทำเป็นประโยคสองส่วนได้อย่างไร ดูที่คำแรกค่ะ ประธานคือพ่อกริยาคือยิ้ม ประโยคสองส่วนที่ได้คือพ่อยิ้ม คำต่อไปค่ะ ยาย กริยาคือยืน คำประโยคสองส่วนคือ ยายยืน ประธานคือน้อง กริยาคือร้องไห้ ประโยคสองส่วนที่ได้คือน้องร้องไห้ ประธานคือพี่ กริยาคือหัวเราะ ประโยคสองส่วนที่ได้คือพี่หัวเราะ ประธานคือตา กริยาคือนั่ง ประโยคสองส่วนที่ได้คือตานั่ง เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยากเลย ประโยคสองส่วนนั้นคือการนำคำที่มีหน้าที่เป็นประธานต่อท้ายด้วยคำที่มีหน้าที่เป็นกริยาเมื่อต่อกันแล้วเราก็จะได้ประโยคสั้นๆง่ายๆเรียกว่าประโยคสองส่วนนั่นเอง ส่วนประโยคนั้นจะมีหน้าที่อะไรบ้าง หรือมีประเภทไหนบ้าง เรามาติดตามชมกันพรุ่งนี้ดีกว่าเนอะตอนนี้เราไปติดตามชมใบงานของเรากันดีกว่า ใบงานของเรานะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อ โดยใบงานนี้เป็นการแบ่งส่วนประกอบของประโยค โดยการแบ่งประธานและกริยา ประธานครูพิมพ์จะใช้คำว่าใคร ส่วนกริยาครูพิมพ์จะใช้คำว่าทำอะไร ดังเช่นตัวอย่างค่ะ ใครในรูปนี้คือพ่อทำอะไร พ่อกำลังยิ้มอยู่ เราก็เขียนคำว่ายิ้ม เมื่อเรามาเรียงเป็นประโยคแล้วก็จะได้ประโยคที่ว่าพ่อยิ้ม เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ห้าข้อต่อไปนี้ครูพิมพ์คิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ